สวัสดีครับสมาชิกช่อง Konhukhuay paruay ทุกคนนะครับ ครับวันนี้ผม Konhukhuay paruay สิพามาเบิงหวยลาวครับผมลาวพัฒนาครับงวด ที่ผ่านมาวันศุกร์ก็ต้อง ขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมให้906กับ916พลาดหลักหน่วยไปนิดเดียวครับ เกือบแตก3ตัวแบบรัวๆอีกแล้วครับผม ก็ งวดนี้ เรามา ดูกันใหม่นะครับว่า แนวทาง มันจะมายังไงนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดวันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวเด่น นี้วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษเอา สูตร4สูตรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ สูตรนี้สูตรแรก ก็คือเป็นสูตรที่ผม ใช้ประจำนะครับ ใช้แล้วก็คัดเป็นตัวเด่นออกมาเพื่อนๆได้ดูนะครับ สูตรแรกนี่ครับ ก็คือ ใช้หลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่างก็คือตัวนี้ครับ7บวกกับ3แล้วก็บวกกับ2คงที่ที่1ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น2กับ3 2กับ3นี่ผมให้เป็นตัวเด่น บนล่างเลยนะครับผม ก็อีกสูตรหนึ่งก็ หลัก10บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วย หลัก10บนแล้วก็หลักหน่วย บนแล้วก็บวก2คงที่อีกทีหนึ่ง ก็งวดนี้ได้0กับ2นะครับ0กับ2อีกสูตรหนึ่ง หลัก10ล่างบวกด้วยหลักหน่วยบน ก็ได้ผลลัพธ์ ออกมาตามนี้ครับ7บวก3ได้0 1 2นี่ก็คือเด่น เป็นเด่นบนล่างนะครับสูตรตัวนี้ก็คือ บนล่างครับ อันนี้ก็ บนล่างนี่ก็บนล่างนะครับ แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ พิเศษนิดนึงครับผม สูตรนี้ผมให้เป็นตัวเด่น 10 หน่วยบนนะครับ10 หน่วยบนเน้นหน่วย เน้นหน่วยนะครับเพราะงวดที่ผ่านมาก็ มันได้เลข3นะครับ ก็สูตรไม่มีอะไรยุ่งยากครับ หลัก10บน มาเดินแต้ม1แล้วก็อันนี้ก็คือเลข1ใช่ไหมครับ1ก็ไปเพิ่มแต้มอีก เป็น2แล้วก็บวก2คงที่ก็เป็น4เลข3ตัวนี้ จะมา10หน่วยบน ส่วนมากจะเข้าที่เลขหน่วยนะครับ10หน่วยบน เกือบทุกงวดนะครับ งวดนี้ เรามาดูตัวเด่นกันก่อนครับตัวเด่นงวดนี้ผมให้ เลขตัวนี้นะครับที่เป็นเลขวิ่งนะครับ อันนี้ผมว่าอันนี้2กับ2ชนกันนี่ เกือบทุกสูตรจะมี2หมดเลยครับอันนี้ก็0 1 2ผมว่างวดนี้นะครับผมให้วิ่ง ตัวเด่นผมให้ไปที่ เลข2กับเลข0เลข2กับเลข0นี่วิ่งบนล่างนะครับเพื่อนๆบนล่าง2กับ0นี่ก็มี0แต่ใครชอบ3ตัวจะเป็นเลขวิ่งเนี่ย0 1 2ก็ได้ แต่ผมเน้นให้0กับ2นะครับ งวดนี้ วิ่งรูด คือ0กับ2แป๊บขอเลื่อนอีกนิดนึงครับ นี่ครับ0กับ2วิ่งรูด บนล่างนะครับ แล้วจะมาจับชุดกับตัวไหน0กับ2ผมมาวิเคราะห์บนก่อนนะครับ บน1 2 4นี่10หน่วยบน เน้นหน่วย ผมจะนำอีกสูตรหนึ่งซึ่งมันเด่น ก็คือ มาได้ทุกหลักบนก็คือ5 6 7นะครับแต่ผมยังไม่ได้เอาสูตรมาให้ลง ผมทำไว้แล้วนะครับ5 6 7งั้นผม วางหลัก10เป็นคู่โต๊ดก็ได้ครับโต๊ดบนนะครับ5 ประกบกับ3ตัวนี้ครับ1 5 2 5 4 6 1 6 2 6 4 7 1 7 2 7 4ถ้าดูตามตัวเด่นผมว่านะ มัน ตัวเด่นบนล่างนะครับ ก็มี 0 1 2 นี่แหละครับก็จะเหลือ แค่ 6 ชุดนะครับเพื่อนๆจาก 9 ชุดจาก 9 ชุดผมขอ ให้ตัวเด่นไว้ก็คือ 51 52 61 62 71 72 71 72 แล้วก็มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้า0มาบนด้วยแล้วครับ ถ้า0มา ก็น่าจะประกบกับ5 6 7นี่แหละครับ ก็เพิ่มไป 50 60 70นะครับ เผื่อใครชอบนะครับ อาจจะมาล่างก็ได้นะครับ เลขวิ่งส่วนมากของผม จะเข้าอยู่ประมาณ 90% เลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆอย่าทิ้งเลขวิ่งนะครับ0กับ2วิ่งรูดนะถ้าใครไม่ชอบไอตัวที่ผมจัดมาให้นะครับ นี่3ตัวบน 3ตัวบนผมให้ไปที่0 5 1 0 5 2ผมชอบ2ชุดนี้ครับ2ชุด051 052เสียดายงวด เมื่อกี้นะครับงวดวันศุกร์ ให้916ออก913นี่อันนี้ก็5150นี่เราสามารถตัดเล่นได้นะครับ52 50นี่ก็อยู่ในนี้หมดครับ หลัก0เลข0น่าจะมาหลักร้อยนะครับ เลขหน่วยผมวางไว้ที่1กับ2นะครับคือ4 4ถ้าใครชอบก็สามารถเล่นได้แต่ผมคิดว่า1กับ2น่าจะเด่นนะครับเพราะดูจากสูตรเลขบนล่างมันก็คือ0 1 2หลักหน่วยน่าจะอยู่กับ1กับ2นี่แหละครับ ตัวประกบก็น่าจะอยู่แค่นี้5 6 7 5 6 7ถ้า0ไม่มาหลัก ร้อยก็อาจจะเป็น5 5มาหลักร้อยแทน แต่คิดว่าน่าจะติดอยู่ครับเนี่ย5กับ0เนี่ยน่าจะมีมานะครับ วิ่งรู ครับ ก็วันนี้ผม ก็นำสูตรมาให้เพื่อนๆดูก็ไม่แน่ ไม่ได้การันตีว่ามันจะมาจริงๆนะครับคือ เอามาให้ดูแค่เป็นแนวทางนะครับ ขอฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe ช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะได้นำ สูตรดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดู เพื่อนำ ไปเป็นแนวทางการวิเคราะห์ หวยลาวแล้วก็มีหวยรัฐบาลของผม เดี๋ยวสูตรต่อไปก็น่าจะลงของรัฐบาลนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ จบการวิเคราะห์ เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ